สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวเครื่องทุบหัว ถามว่าเครื่องทุบหัวมันคืออะไรนะครับ มันเป็นเครื่องจักรที่จะเอาหัวเราเนี่ยไปทำการบดขยี้บูบี้ แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์ว่าหัวที่โดนแต่ละเครื่องทุบเนี่ยเวลาโดนทุบแล้วมันจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง ก็ถามว่าเครื่องนี้ออกแบบมาเพื่ออะไรนะฮะ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนไปเลยว่า อันนี้น่าจะเป็นเครื่องแบบว่าเอาไว้จำลองแบบว่าเราดูพวกการ์ตูน Tom and Jerry อะไรอย่างงี้เนาะแบบว่าที่แบบพวก Tom and Jerry โดนบี้โดนแบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามันไม่ตายนะ ตัวมันก็จะเป็นแบนอะไรอย่างนั้นอะไรไม่พูดให้มาถึงเสียเวลานะ ดูเหมือนว่า map นี้ก็จะมี obby ให้เล่นด้วย เสียงอะไร แล้วดูเหมือนว่าตัวนี้มันก็จะมีเหมือน obby ให้เราเล่นด้วยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสร้างมาทำไมนะ แต่เราก็ลองเล่นสักนิดสักหน่อยละกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นจบแล้วเราจะได้อะไรนะ แล้วถามว่าไอการเล่น obby ตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเครื่องทุบหัวเราหรือเปล่า ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่เกี่ยวนะ แต่ไหน map มันก็สร้างมาแล้ว เราก็เล่นให้จบ เพราะมันก็สั้นๆดี สรุปนี้เราจะมารีวิวเครื่องทุบหัวหรือว่ามาเล่น obby เนี่ย อ้อจบไปแล้วนะสำหรับการเล่น obby เรามารีวิวเครื่องทุบหัวต่อดีกว่าเอาล่ะไหนดูซิที่นี่มีเครื่องทุบหัวอะไรที่แบบว่าน่าสนใจบ้างพอพูดถึงการทุบหัวมันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เลยนะ เราจะเอาหัวเราไปทุบทำไมเนี่ย แล้วเราเริ่มจากไอ้เจ้าเครื่องเขียวๆนี้ก่อนละกันนะฮะ ไหนดูซิเครื่องนี้มันจะทำให้หัวเรามันบี้แบนยังไงอ่ะเอาเลย ก่อนอื่นปึ๊บ โอ้ไม่หัวเราหลุดไปแล้ว จากนั้นก็ ตึ๊บ โอ้ my god อ้าวโอ้รู้เหมือนว่าเครื่องนี้น่าจะทุบจนทำให้หัวเราเนี่ยหายไปเลย เดี๋ยวไม่ได้จะทุบอีกรอบหนึ่งโอ้นายคงจะติดใจเครื่องนี้เสียเนี่ย มาทุบอีกรอบ บดขยี้จนไม่เหลืออะไรนะฮะดูเหมือนว่าไอ้เครื่องนี้มันจะบดหัวจนแบบว่าเราแบนเป็นแผ่นกลมๆนะ แล้วก็หายไปโหและดุดันใช้ได้เลยเนี่ย ดูเหมือนว่าเครื่องสีฟ้าเป็นเครื่อง VIP นะ ถ้าเราอยากจะใช้เครื่องนี้เราต้องจ่าย 50 Robux สำหรับการทุบหัวแบบพิเศษนะฮะ เรามาเครื่องสีส้มนี้ดีกว่านะ โอ้โห เครื่องนี้มันดูแบบว่ามีความแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์ มีการแบบการทดลอง มีขวดอะไรอย่างงี้ด้วย ไหนดูซิเครื่องนี้มันจะทำให้หัวเราบี้แบนออกมาเป็นยังไง โอ้โหหยิบหัวซะแบบว่าโอ้ก่อนอื่นต้องนี่สะบัดผมทิ้งก่อนนะ เพื่อจะได้แบบไม่มีขนไม่มีสิ่งเจือปนแล้วก็ บี้โอ้โห เครื่องนี้เป็นเครื่องคั้นน้ำจากหัวเราแต่แด่นี่คือน้ำหัวมนุษย์ เฮจุยน้ำหัวมนุษย์ไหนลองดื่มหน่อยสิ รสชาติเหมือนน้ำเต้าหู้เลย โอ้โห ดูเหมือนว่าเครื่องนี้จะไม่ใช่เครื่องบดธรรมดาเนี่ยเป็นเครื่องแบบว่าคั้นน้ำจากหัวมนุษย์ น้ำหัวมนุษย์ที่มันช่างอร่อยเหลือเกิน อร่อย ทำไมคนเราถึงต้องกินน้ำหัวมนุษย์ด้วย มาเครื่องต่อไปแล้วดูเหมือนว่าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่น่าจะเป็นการเอาแท่นเหล็กอันนี้2อันมาประกบจนทำให้หัวเราแบบว่าแบน แต่ว่ามันจะแบนทรงไหนเดี๋ยวขอลองก่อนนะ เดี๋ยวเราขอลองก่อน เอาละนะถ้าเตรียมพร้อมจะโดนบี้ก็ โอ้โหโอ้เมินเลยโอ้แล้วหัวเราแบน แบนเป็นแผ่นกระดาษโอ้ถือว่าตัวเราในที่นี้เนี่ยจะไม่ใช่แบบว่าร่างกายมนุษย์แล้วบ้างเนี่ยเฮ้ยเอาละนะถ้าเตรียมพร้อมแล้วก็ โอ้โห แล้วหัวก็จะเด้งกลับมาแล้วก็เครื่องนี้ก็น่าจะเหมือนกับเครื่องเมื่อกี้ป่ะมันก็เป็นเครื่องเดียวกันนี่นะไหนอยากโดนบี้หัว แบบนี้เหรอ โอ้โหถ้ามองจากมุมข้างเหมือนจะไม่เป็นอะไรนะแต่ถ้ามองมุมตรงเมื่อกี้จะเห็นรู้หัวนี่แบบบี้ไปขนาดไหนผมขออนุญาตตั้งชื่อเครื่องนี้ว่าเครื่องทุบหัวคูณ2นะฮะเพราะว่าอันนี้มีที่ทุบแบบคูณ2อ้อหรือว่านายติดใจเนี่ยเครื่องทุบอันนี้เนี่ยต่อไปเจ้าเครื่องสีแดงอันนี้โอ้โห รอบนี้ไม่ได้บดแค่หัวนะบดทั้งตัวเลยแถมเลือกได้เลยนะว่าจะให้บดทรงไหนก่อนอื่นเราเอาทรงนี้ก่อนละกันนะทรงแบบว่าบี้ลงเอ้ยฉันขอลองกันเลยนะเอาเลยไปเลย เอาไปสิเราต้องกด อะไรให้มันทำงานก่อนหรือเปล่าเฮ้ ไม่จะมีอะไรเกิดขึ้นเลยสงสัยเครื่องนี้เสียนะเราไปเล่นเครื่องอื่นกันเถอะเล่นทำไมคนเราต้องเอาร่างกายมาทำให้มันบี้แบนด้วยแหละขึ้นแท่นแหละมาแล้วนะเริ่มจากการบี้แบบที่หนึ่ง ฉันสัมผัสได้เลยว่าฉันเหมือนทอมแอนเจอรี่หรือยังอันนี้เป็นเครื่องที่จะทำให้ขนาดตัวเรานะฮะเตี้ยลงพร้อมแล้วนะ1 2เครื่องนี้นะเป็นเครื่องที่ทำให้มนุษย์นะฮะเตี้ยลงหลายร้อยเซนเลยทีเดียวเอ้ยฉันขอด้วยฉันขอด้วยฉันอยากเตี้ยฉันอยากเตี้ยเอาแล้วนะ โอ้ยอันนี้คนนี้โดนทุบจนหัวหายเลยอะแม้หัวหายก็ยังคงดื่มน้ำหัวมนุษย์ได้โอ้ดูเหมือนว่าคนมันจะเล่นเครื่องนี้กันเยอะแล้วว่าเพราะมันเล่นได้หลายแบบอะไรต่อไปเราลองแบบว่าบี้แบบแนวตรงดีไหมไหนลองดูหน่อยปึ๊บดูเหมือนว่าเครื่องนี้มันจะเสียนะเพื่อนเราไปเล่นเครื่องอื่นดีกว่าเอาแหละไหนลองดูซิเครื่องบดแบบแนวตั้งโอ้โหถ้ามองจากแนวข้างนะฮะคุณจะรู้เลยว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเรามองจากด้านหน้า
Oh my god.
มันจะดูเหมือนว่าเครื่องนี้ช่วยทำให้เราตัวสูงขึ้นอีกประมาณ10 เซนเลยเนี่ยก็เป็นเครื่องที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะเป็นเครื่องที่ทำให้มนุษย์เราตัวสูงขึ้นโดยที่ไม่ต้องดื่มนมแต่ว่าแลกมากับการที่ร่างกายเราจะแบนแต่นะฮะอาจจะโดนลมแล้วปลิวง่าย
Oh my god.
มาเพิ่มความสูงสักหน่อยอ้าวดูเหมือนว่าเครื่องนี้เองก็จะเสียนะสงสัยเล่นเยอะเกินเดี๋ยวเรายังไม่ได้ลองอีกแบบนึงเลยมาบอกว่าเครื่องนี้คงจะไม่เสียนะอันนี้มันบี้แบบไหนเนี่ยดูเหมือนว่าอันนี้จะบี้ไม่ค่อยแบนนะเนี่ยไหนบี้ไม่ค่อยแบนปึ๊บ อ๋อแบนกว่าเมื่อกี้อีกไหนมันต่างไงกับอันเมื่อกี้อันนี้บึ๊บอันนี้แบนแบบว่าเหมือนหุ่นกระดาษแล้วอันเนี้ย อันนี้ก็แบนนะแต่เป็นการแบนแบบว่าแบนแนวหน้านะฮะอันนี้แบนแนวข้างนะอันนี้แบนแนวหน้าก็ถ้าแบนแบบแนวหน้าก็บึ๊บ นี่มองจากข้างก็จะรู้เลยว่าแบนนะแต่มองจากด้านหน้าก็จะรู้เลยว่าเราสูงขึ้นพอสูงขึ้นแล้วก็ดูดีดูดีผมขออนุญาตตั้งชื่อเครื่องนี้ว่าเครื่องบด3มิตินะฮะเพราะเครื่องนี้มีวิธีบดถึง3แบบและเครื่องบดเครื่องสุดท้ายที่เราเล่นได้ในวันนี้แบบฟรีๆนะก็คือเครื่องบดโก เป็นเครื่องบดแบบว่า ปุ๊บโอ้โหนี่ไม่ใช่เครื่องบดแล้วนี่มันเครื่องเหวี่ยงหัวแล้วเนี่ยสำหรับใครที่แบบว่าอยากเล่นกีฬาอะไรแปลกๆนะกีฬาการเหวี่ยงหัวก็เป็นกีฬาที่แปลกดีเหมือนกันไหนดูซิมาพร้อมจะโฮมรันหรือยังต้องเข้าโก ไม่เข้าโกแฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาแล้วนะพร้อมนะโฮมรันเอ้ยเข้าโกแล้วแถมได้รางวัลด้วยโอ้โห ทำให้ร่างกายเราบี้แบนนะแถมยังได้รางวัลด้วยเป็นอะไรที่ ฮะทุกอย่างในแบบนี้เต็มไปด้วยความงงนะฮะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงต้องเอาหัวมาบดด้วยดูเหมือนว่าเครื่องเล่นในแมปนี้มันจะมีแค่นี้เนี่ยนะที่เหลือเป็นเครื่อง VIP แล้วว่าถ้าเราจะเล่นเราต้องจ่ายตั้ง50 Robux แต่ถ้าเราจ่ายแล้วก็จะได้เล่นเครื่องบดสุดพิเศษตรงนี้ด้วยนะฮะแถมดูเหมือนว่านี่น่าจะเป็นแบบว่าห้องสำหรับเครื่องบดแบบ VIP เพราะที่นี่มีเลาส์มีที่เต้นโอ้โยโย่สมัคร VIP ดีกว่านะอยากเล่นอีกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวนายเป็นใครเนี่ยมาได้ยังไงทำไมเราถึงมีหัวที่แบบว่ามีหนวดแบบจอมโจรคิดอยู่เนี่ยไม่จอมโจรคิดจอมโจรลูแปงมาไหนๆแล้วก็มีสิทธิพิเศษสำหรับ VIP แล้วเราก็ขอเล่นเครื่องสีฟ้าหน่อยแล้วเครื่องแล้วไอ้หัวนี้มันจะตามเราไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยไหนดูซิเครื่องบดสีฟ้านี้มันจะบดหัวเรายังไงผมเดาว่าในเครื่องนี้มันจะดึงหัวเราไปก่อนใช่ไหมแล้วก็เหมือนเครื่องนี้แน่เลยยังไงก็ต้องลองดูก่อนปึ๊บ ปุ๊บ หยิบหัวเราไปแล้วนะฮะจากนั้นก็ ทำการแหละ แหละ แหละ โอ้โหบดทีเดียวไม่พอเผาด้วย อ่ะเบิร์นเบิร์นเบิร์นจะได้สุกนี่จากนั้นตามด้วยปึ๊บ และนี่ก็คือจานหน้านายยังไงล่ะเครื่องนี้เป็นเครื่องทำจานนะที่จะเอาหน้าเราไปสกรีนบนจานคิดสภาพนะถ้าเกิดว่าจานเรามีหน้าของตัวเองอยู่แล้วเวลาไปตักข้าวกินมันจะเป็นรู้สึกยังไงกันนะเวลากินข้าวหมดแล้วเห็นหน้าตัวเองอยู่บนก้นจานนี่มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกประหลาดดีเสียดายจังว่าที่จานที่นี่มันเอาไปใช้ไม่ได้นะฮะไหนดูสิโซน VIP ว้าวรู้สึกได้ถึงความแบบว่า Exclusive ยังไงก็ไม่รู้นะที่นี่นะมีโซฟานุ่มนิ่มนะให้นั่งสบายนะนั่งทำใจได้เลยนะเพราะว่าเครื่องบดข้างหน้านี้มันต้องเป็นอะไรที่แบบว่าฮารุโหดแล้วมันต่างกับเครื่องสีฟ้ายังไงปั๊บก่อนอื่นนี่เอาหัวนายมาก่อนนะวางไว้ดูกรรมวิธีก่อนขั้นตอนที่2ทำการบี้ทีเดียวไม่พอเดี๋ยวมันไม่แบนต้องบี้อีก2รอบ จากนั้นก็พ่นไฟ นี่เบิร์นเบิร์นเบิร์นนี่ให้มันแห้งจากนั้นก็ปึ๊บเอาจานแปะ ฮะแล้วมันต่างกับเครื่องสีฟ้ายังไงเนี่ย ทรงก็เหมือนกันต่างกันแค่สี แต่ที่นี่มีเลาส์รับรองหรือว่าเลาส์ VIP นี้ถูกสร้างขึ้นมาแบบว่าเอาไว้เล่นคนเดียวอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าข้างนอกคือแบบมันเป็นเครื่องเล่นฟรีไงคนเขาก็จะแบบว่าต่อคิวเล่นกันแบบว่าเอ้ยกว่าจะได้เล่นนะฮะกว่าจะได้บดหัวมันก็นานสมัคร VIP Fast Pass อะไรอย่างงี้เข้ามาแล้วก็จะมีเครื่องเล่นส่วนตัวถึง3อันเลยทีเดียวแล้วอันที่2มันต่างกับอันแรกไหมเฮ้ยไม่แน่นะอันนี้เป็นจานต่อไปนี้อาจจะเป็นถ้วยก็ได้นะถ้วยตาหัวเรา ไหนดูกรรมวิธีบี้ บดไปนะเหลือแต่รอยยิ้มจากนั้นก็นี่เผานะให้มันแห้งจากนั้นก็ปึ๊บ เอาจานมาใส่ แนนมันก็จานเหมือนกันนี่นะโอ้โหแถมไม่ให้ด้วยนะสกรีนหน้าเราไปแล้วแถมไม่ให้จานสรุปแล้วนะฮะเครื่องบดหัวใน map นี้ก็มีแค่นี้แหละไหนไปดู scoreboard หน่อยสิโอ้โห นี่แบบว่ามีคนแบบว่าชอบเอาหัวตัวเองมาทุบถึง 20,000 ครั้งเลยเหรอเนี่ยโอ้โหชีวิตเขาต้องแบบว่าชิลขนาดไหนเนี่ยถึงกับแบบว่าเอาหัวตัวเองมาทุบเล่นได้หนักหน่วงขนาดนี้ผมว่าแค่20 ทีนี่ก็แบบว่าเบลอไหนๆมันก็มี obby แล้วเราไปเล่น obby เท่านั้นดีกว่าผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่น obby จบแล้วมันจะมีรางวัลอะไรพิเศษหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บกระโดดแต่ว่า obby นี้ทำมาได้โอเคนะสีสวยดี อันนี้เป็นคอนเทนต์นอกเหนือจากที่เราต้องการนะเนี่ยคอนเทนต์ obby โอ้ถ้าเมื่อกี้ตอนแรกเราไม่ร่วงตกนะเราก็คงจะได้รู้แล้วแหละนะว่าถ้าเราเล่น obby จบแล้วมันจะมีอะไรสุดท้ายแล้วก็ย้อนกลับมาเล่นอยู่ดีปึ๊บจึ๊บแหละ เล่นจบแล้วเราก็จะได้ badge นะฮะ Complete the Obby แค่นี้นะไม่มีอะไรพิเศษเลยนอกจาก badge ที่บอกว่าเอ้ยแบบนี้มี obby ด้วยนะแล้วนี่ก็เป็นโซน Coming Soon นะโซนป่าไม้ Coming soon นะยังไม่มีอะไรโอเคสำหรับการรีวิวเครื่องทุบหัวทั้งไม่รู้กี่แบบในวันนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงตรงนี้ก่อนละกันนะครับก็เพื่อนๆชอบเครื่องทุบหัวอันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะแล้วทำไมเราถึงต้องชอบเครื่องทุบหัวด้วยเนี่ยโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สายละนะครับบ๊ายบายไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะหน้าตาเราดูมีความสุขมากเลย